ติระโสยะถา จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สุขสันต์วันเกิดคุณสามีฮูบ่มื้อนี้วันวันเกิดเจ้าของ สุขเอ้ยอมยิ้ม <laughs> ไอสุขสันต์วันเกิดนะคะคอยหอมแก้มเจ้าได้บ่ คุณ คอยหอมแก้มเจ้าได้บ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อใหญ่ออด อันดับแรกสุขภาพมาก่อนเด้อเฮ็ดหยังก็คิดให้รอบคอบคิดก่อนทำไม่ใช่ทำก่อนคิดเดี๋ยวมันจะพลาดพลั้ง หูบ่ กินข้าวให้ตรงเวลานี่ อันใบเขียวๆนั่นน่ะก็ลดลดแน่พ่อใหญ่ อย่า <laughs> ให้ลดลดลงจากกินวันละร้อยใบก็เหลือห้าสิบใบอะไรประมาณนี้นะเอาแม่นให้เพิ่มได้ให้ลดให้ลด เช้าก็ได้ใส่บาตรแล้วในรอบหนึ่งปี <laughs> หนึ่งปีใส่อยู่ครั้งหนึ่งใช่ไหมพ่อใหญ่โอ๊ต โอ้เข้าวัดไม่ได้ควานอนร้อน ร้อนละอุละอะเลย นี่พากันไปตัด หญ้านะคะเออตัดอ้อยนะคะวันนี้
แม่มันสิรุ่นนี่หน่อยได้ไหม
อีหยังอยู่ รุ่นแล้วจะว่างบอดีเนาะ
วางอ้อยไว้เลยว่ะ
อ่านั่นได้บอดีนี่มีแต่โทษคอยเลยเจ้าขับรถลงแต่หลุมเนาะ
วางอ้อยได้ปะ วางอ้อยไปเลยขึ้นเลยพุ่น
โอ้
ไปเลยเลย
เจ้าขับรถลงแต่หลุมวะ อย่าจมหลายพ่อใหญ่ วันเกิดปีนี้ขออย่างเดียวอย่าบ่นเยอะอย่าบ่นเยอะ บ่นหลายเจ็บคอ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วแม่เมย์สีดู บ่นเยอะเจ็บคอพ่อใหญ่ออด เห็นเมียแบกหญ้าแบกอ้อยเยอะ ก็เป็นห่วงเมียนะคะบอกว่าอย่าให้เอาเยอะมันหนักเขาว่าอุ้ยมีการเป็นห่วง เออทั้งทั้งที่ไม่ได้มาแบกกับแม่ควานยังมีการเป็นห่วงไม่ให้แบกหญ้าแบกอ้อยเยอะ เห็นอะไรที่แบกเยอะๆนี้เป็นห่วงมาก อย่าจมสร้างอย่าจมเมียดุหลายอย่าจมลูกดุหลาย <laughs> กินอุบาทอุบายกินแบบ น่าเกลียดมากพ่อใหญ่ออดนี่ ลูดเอาไปยังลูดเอามือลูดบ่แม่นยำเข้าปากแล้วก็ลูดเอาโอ้ยเนาะ จะว่าปีนี้มีเซอร์ไพรส์บ่ไอ จะว่าปีนี้มีเซอร์ไพรส์วันเกิดเจ้าบ่ พูด ปีนี้นะคุณจากที่เจ้าบ่ค่อยเว้า ไม่ค่อยพูดนะให้เว้าแน่จัก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เว้าเด้อบ่แม่นให้จม ให้เว้าให้เว้าแน่จัก สิบเปอร์เซ็นต์ ย่ำถามอีหยังก็ถามปุ๊บตอบปั๊บอีหยังจังซี่แหม บ่แม่นถามสิบคำ ฮะฮะฮะอยู่นั่นเลย เออ เว้านำมา YouTube อ่ะ YouTube มันมาเว้านำเจ้าเจ้ามีความรู้สึกจังใดจะว่านั่นคือข่อยที่มีความรู้สึกนำเจ้าเลย นี่อยู่แถวนี้ต้นอะลางเต็มอยู่ไว้เขาบ่ให้ตัดติ ต้นอะลางเต็มเลยนี่ นี่
อันใดเขตวัดดิ
เอาขอวัดเลยเนาะ ขอหลวงพ่อเนาะ
โอ้ยแม่ก็ให้ตัด
ขอหลวงพี่
ว่าเอา
บ่ให้ตัดแม่นบ่เดี๋ยวเอาสร้างมาผูกไว้เลย <laughs> นี่เด้เขตนี่นี่ เอาออกอย่างนี่เขตนี้เต็มอยู่ต้นอะไร ไม่ให้ตัดใช่ไหมหลวงพี่เอาช้างมาผูกเลยค่อยพอได้ตัดเด้อช้าง เอาช้างมาผูกเลยดีที่สุด นี่ เอ็มเลยต้นอะไรนี่ตอนนั้นพาควันเตยมาตัดนะคะควันเตยคอนเทนปีปีนู่น ที่ควันเตยเอาซองสีชมพูมาให้มาให้อ่ะ นี่แต่ก่อนเคยจัดงานไหลเรือไฟนะอันนี้หลายปีแล้วไม่ได้จัด ปีนี้น้ำเยอะจริง หลวงพี่เอ้ยขอต้นอะล่างเนี่ยเด้อจังไดมันก็เกิดขึ้นใหม่อยู่ดอกปงใหม่อยู่ดอก กฐินกฐินวันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้า พ่อใหญ่ออดไม่รู้จะได้มาไหมนี่เรายังไม่ เรายังไม่ฝังใจอยู่กับงานช้างนะคะไม่ไม่ซีไม่รู้ยังไง ถ้าบังคับก็คงจะได้ไปถ้าไม่บังคับก็อยู่บ้านนี่แหละ มันลำบากมากงานช้าง ช้างเยอะสถานที่ผูกคับแคบ ถ้าอยากผูกสบายก็ต้องไปผูกอยู่ที่อ่า อะไร อะไรนะ ตรงทหารอยู่อะ ตรงนั้นแหละพื้นที่กว้าง แต่การกินยาก แล้วก็เดินไกลด้วยเวลาช้างมาซ้อมเดินไกล วันนี้วันเกิดควานโนต พาทำงานแต่เช้าเลยวันนี้อันที่จริงวันเกิดเจ้าน่ะแทนที่สิให้คอยได้หยุดงานจากมือหนึ่งเลย เกิดพ่อใหญ่ออดมาทำงานแต่เช้าเลย อากาศดี บรรยากาศดีมากเลยเหมาะสำหรับการนอน ได้ป้าบอได้ป้าลุ้มบอมือเสา นับมือแล้ว เตะเตะเตะบิเตาะสองตัวไอ้เอ้ย <laughs> เริ่มเริ่มอ่ะมันเริ่มมาสิเริ่มเรามันเริ่มนะ <laughs> คุณหอมได้ไหมเจ้าบ่หอมคอยคอยหอมเจ้าก็ได้ไหม นี่ยังคืนนะกอดเอากอดเอาอยู่ กอดจนหายใจไม่ออก มันเกิดจากใดยังคุณ ฮะอยากได้สร้างต้นหนึ่งดิ <laughs> ระหว่างระหว่างสร้างกับรถขนสร้างเอาไดเอาคอยเจ้าเลือกเอา สร้างกับรถขนสร้างเอาอันใดช้างงาสวยๆเลย กับรถขนสร้างเอาอันใดคอยซื้อให้ เจ๊จัดให้คอโดสเดี๋ยวเจ๊จัดให้ อ่ะเดี๋ยวเท่าแกเนี้ยตัดให้นี่ เอาอะไรช้างงาสวยๆกับรถขนช้างเอาอันไหน คอยไปได้คุยเด้อคอยเว้าอีหลีนี่นี่ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้จริงๆ ไม่มีคำตอบ สงสัยไม่อยากได้ ไปจัดให้เจ้าเลยสั่งงาตัวงามๆรถขนสั่ง งามๆประดับไฟเยอะๆ หายากหลายรถขนสั่ง ไองานไหนแต่ละงานนี้ลำบากเหลือเกิน ยิ่งถ้าช้าง ออกงานเยอะๆนี้รถขนช้างนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ไม่สิ หายาก เหมือนงานช้างเหมือนกัน ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะงานช้างนี่ใครมาก่อน เวลาเสร็จงานก็ได้กลับบ้านก่อนถ้าใครจ้างทีหลังเสร็จงานก็ได้กลับหลังเขาดีไม่ดีนู่นเที่ยงคืนนู่น ต้องรอรถตามคิวตามคิว โอ้ รถเยอะจังเลย
มัวมัว มัวมึน
อะไรอะไร
แม่มันตื่นมา มันไปเอาวาสลีน มันมันมันไปความตะกร้า
แล้ววันนี้วันเกิดอาพ่อวันนี้อวยพรให้อาพ่อหน่อยวะ
อวยพรยังไง
ฮะ
ไม่เคยอวยพร
ไม่เคยอวยพร หอมหอมไปหอมอาพ่อหน่อยวันเกิดอาพ่อเอาถือไว้เดี๋ยวแม่หอมเองก็ได้ไปหอมก่อนเดี๋ยวแม่หอมทีหลัง
เขาจะวิ่งหนีแล้วแม่ล่ะ
เออ เอาเอาลูกสาวสิหอมยังยางหนีอยู่โอ๊ยพ่อใหญ่อันนี้พ่อก็เขินเขินเลย เออเออไปแล้วนุ่นไปแล้วนุ่น
ไปเลยไม่ต้องกลับมา
ไปแล้วนุ่น
ไม่มันตื่นตอ้นเจ็ดโมงสิบห้า
โอ โอ้มันตื่นเร็วมันตื่นช้ากว่าแม่อยู่อีก
ไม่ได้กินขนมพ่อเลย
อากาศหนาวอากาศเย็นแล้ว Happy birthday to me to me โอ้ยไปให้ช้างแล้วนั่น ให้ครบทุกเชือกเด้อพ่อใหญ่ทุบ เออ โอ้ <laughs> โอ้ยเนาะ สำโอย สำโอยเอ้ยดูโอ้เจ็บขาโอ้เจ็บขาโอ้ยหาย เป่าคนละข้างกันพ่อใหญ่โอ๊ตก็เจ็บข้างซ้ายพ่อเพชรเจ็บข้างขวา เป่าข้างผิดก็หายโอ้ยเนาะ ไม่เอาให้แม่วาดเอาให้พรทิพย์หน่อยหนึ่งต้น เบื่อไหมในงาน เออ เออ ไปแล้ววันนี้ปลาราดพริกวันนี้ เออพอแล้ว
กันเลือกเฮ้ยไหม
หอมเนอะหอมเนอะหอมเนอะแม่หอมจ้ะ อันแต่คือหอมนี่ไม่กระจิกันมอนแน่ ไปแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ Happy Birthday ควาญอ็อดจ้าสวัสดีค่ะ